วันนี้แหละทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมชาร์จแบตแล้วเครื่องร้อน และทำไมบางเครื่องเปลี่ยนแบตแล้วยังหมดเร็วอยู่ อยากรู้ตามมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับวันนี้โบอยู่กับอะไรครับอยู่กับ iPhone นั่นเองครับผมแล้วก็อุปกรณ์ชาร์จแบต แล้วก็อุปกรณ์ตรวจความร้อนนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจครับว่าเฮ้ยการชาร์จแบต iPhone เนี่ยที่เครื่องร้อนเนี่ยที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะแล้วชาร์จไปเล่นไปเนี่ยมันควรไหมนะครับอ่า และทำไมบางคนไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วทำไมแบตหมดเร็วเหมือนเดิมอ่ะนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวบอกให้ทุกคนเข้าใจว่า นี่ครับแทนกับอะแดปเตอร์นี่ฝั่งนี้เลยแทนอะแดปเตอร์นะครับไฟเข้านะครับ ไฟเข้า สี่จุดสอง นะครับอ่า นะครับเป็นโวลต์นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เป็นมิลลิแอมนะนั่นเองนะครับ เบื้องต้นตอนนี้ผมชาร์จทิ้งไว้อยู่แล้วให้ทุกคนดูแต่ว่าหัวจะบอกในข้อแรกเลยครับง่ายๆว่าถ้าทุกคนชาร์จไปเล่นไปมันจะเป็นยังไงนะครับดูเลขตรงนี้ดีๆนะนะครับฝั่งนี้เจ็ดสิบห้านะ อ่าก่อนที่หัวจะกดเปิดหน้าจอหัวกดเปิดแล้วนะปึ๊บ เป็นไงครับ ขึ้นมาทันทีเลยเป็นแปดสิบแปดเห็นไหม นะครับแล้วถ้าหัวเปิดหัวเปิดเลยหัวเปิด อ่าหัวเปิดเลยนะเดี๋ยวนะ อ่า เปิดเลย นะครับมันจะแปดสิบแปดครั้งอยู่อย่างนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเครื่องเนี่ย มันมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ มากกว่าตอนที่จอดับถูกต้องไหมครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะตรงนี้แต่ถ้าพอเราใช้ไปเวลานานความร้อนที่สะสมมันจะเป็นยังไงอ่ะมาผมเปิดให้ดู ตอนนี้จอติดอยู่นะ จอติดอยู่ นะครับ ขั้นที่สองที่อยากจะอธิบายทุกคนฟังนะครับก็คือ เวลาเราชาร์จแบตแล้วเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเครื่องร้อนเนี่ยแบตจะระเบิดไหม นะครับตอนนี้ผมอ่านหน้าจอในฝั่งนี้ไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่สองในการตรวจจับความร้อนของเครื่องนะครับมันจะมาแสดงผลที่โน้ตบุ๊กเป็นซอฟต์แวร์นั่นเองทุกคนจะได้ดูไปพร้อมๆกับพวกเลยนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตรงไหนครับผมผมชี้ให้ดู นะครับที่ตัวบอร์ดล้วนๆเลยเห็นไหม เพราะว่า ไฟที่วิ่งเข้ามาทางสายชาร์จ เข้าไปที่ตูดชาร์จนะครับหรือเขาเรียกว่า dock นั่นเองนะครับไปที่บอร์ดนั่นเองครับผมตัวบอร์ดเนี่ยก็ทำการกระจายไฟส่วนหนึ่งไป save ไว้ที่แบตเตอรี่อีกส่วนหนึ่งใช้งานบนบอร์ดนั่นเองครับผมนะครับมันจะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงใกล้ๆ ตูดชาร์จเนี่ยนะครับมันทำการประมวลผลให้นะครับ แปลว่าการชาร์จจะอยู่ที่นะครับบอร์ดความร้อนอยู่ที่บอร์ดนะครับผมอ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนจะได้สบายใจมากขึ้นครับว่าเฮ้ยไอที่ร้อนๆเนี่ยมันอยู่ที่ บอร์ดนะไม่ใช่แบตเตอรี่เห็นไหมตัวแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ไม่มีความร้อนเลย เห็นไหม อ่าตรงนี้ ร้อนก็คือบอร์ดนั่นเองอ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้หัวจะให้ดูลึกขึ้นอีกนะครับลึกขึ้นอีกนะครับว่ายังไง นะครับอ่าบวกถอดสายชาร์จออกนะดูนะ ตอนนี้นะแปดสิบแปดค้างเพราะจอติดนะครับพอถอดสายชาร์จออกปุ๊บเนี่ย อ่าเห็นไหม จะเหลือแค่ไฟเข้าอย่างเดียวไฟในบอร์ดไม่เห็นแล้วเพราะถอดออกไปแล้วนะครับต่อไปนะครับ กดทำการ แกะ แบตเตอรี่ออกนี่ดูทุกคนดู ปุ๊บ แกะแบตออกแล้ว ทุกคนจะเข้าใจง่ายๆตามนี้เลย นะครับ อ่าที่ทุกคนบอกว่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ยทำไมแบตเตอรี่หมดเร็ว นี่ออกเลย อุปกรณ์เยอะนะครับโทษทีอ่ะ นะครับ แกะแบตเตอรี่ออกนะครับผมจะปลั๊กเข้าไปตรงๆที่เขาบอกว่าการเช็คบอร์ดเช็คยังไงช่างเช็คยังไง นี่ครับสายที่มาจาก supply ตัวน้อยๆเนี่ยนะครับหรือจะ supply ตัวใหญ่ก็แล้วแต่ใช้ได้หมด มันจะเป็นขั้วแทนแบตเตอรี่นะครับจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะแป๊บนึงนะ อ่าเครื่องนั้นรับรู้แล้วดู ลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับปุ๊บ แล้วจะแล้วมันจะได้อะไรครับ เดี๋ยว ให้ดูพร้อมกันเลยนะ ตรงนี้สำคัญครับทุกคนต้องเข้าใจ อ่าตั้งตรงนี้เลย โอเคนะครับตอนนี้ผมยังไม่เปิดเครื่องเลย ยังไม่เปิดเครื่อง บอร์ดยังไม่เปิดยังไม่เปิดติดนะครับ อะแดปเตอร์ หรือไฟที่วิ่งเข้าเนี่ยที่ สี่จุดสอง โวลต์เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะเปิดเครื่องดูนะแล้วดูความร้อนไปพร้อมๆกันด้วยนะ อ่าเดี๋ยวจัดก่อน คลิปนี้ทุกคนต้องเข้าใจ อ่ะหกหนึ่งสองเปิด เปิดเครื่องแล้ว เห็นไหมดูดิเกิดอะไรขึ้น อ่า เกิดอะไรขึ้นครับ นะฝั่งไฟที่อยู่ในบอร์ดวิ่งแล้วครับผม วิ่งแล้วจอก็จะติดขึ้น Apple ตอนเครื่องเพิ่งเปิดนะครับตอนสตาร์ทครับบอร์ด iPhone จะกินไฟผิดปกติ นะครับเพื่อทำการบูตแล้วก็ทำให้อุปกรณ์ทุกชิ้นทำงานนะครับ อ่าเห็นไหม กินไฟเยอะมาก แล้วมาดูถึง ความร้อนไปด้วยเลยดูครับดูความร้อน เห็นไหมนี่คนจะเห็นจอเล็กๆนะที่ผมจะเซตความร้อนให้ดูเนี่ย นะครับตอนนี้ความร้อนที่บอร์ดเนี่ยขึ้นไปถึง สามสิบเก้าจุดสาม เลยนะครับในตอนเปิดเครื่องนะครับ ตรงนั้นจะมีอะไรบ้างครับตรงนั้นจะมี power หรือ ไอ ซี power ของเครื่องนะครับหรือ ซี พี ยู ในการประมวลผลนะครับอ่า นะครับ วิ่งไปเลยครับ ตอนนี้จอติดแล้ว อ่า ถึงขนาดต้องลุกเลยนะจอติดแล้ว นะครับแปลว่าตอนที่จอติดนะครับตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อกี้พอดีเราใส่แบตเตอรี่อยู่นะครับตอนที่จอติดเนี่ย นะครับ มันจะกินไฟเยอะมากๆ พอใส่แบตเตอรี่อยู่เนี่ยมันจะไม่เห็นครับ เพราะว่ากระแสที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะบอกออกมาไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้เราต่อจาก supply เข้าบอร์ดโดยตรงเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากๆครับ แต่ว่าตอนที่จอติดกินไฟเยอะมาก แล้วถ้าเราใช้ไปแล้วเล่นไปนะครับ มันจะทำงานหนักแค่ไหน ความร้อนจะมากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าหนักมาก ตอนนี้นี่ ความร้อนอยู่ที่นะครับ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ เดี๋ยวหัวจะทำงี้ครับ หัวจะปล่อยให้เครื่องเอ่อ standby mode หรือให้จอดับ ให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าความร้อนจาก สี่สิบเอ็ด องศาเนี่ย แล้วตอนที่เขาหลับเนี่ย ความร้อนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ อ่า นะครับ เมื่อกี้ที่ให้รอนี่คือรอให้มันหลับจริงๆ ก็คือเข้าในโหมด standby mode นะครับ ในโหมด standby mode เนี้ยนะครับ ไฟที่ที่แบตเตอรี่นะครับ มันจะไม่กินเลยครับ แล้วบอร์ดจะไม่กินไฟจากแบตเตอรี่เลย ก็คือหลับสมมุติว่าโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยู่ในโหมดที่หลับเนี่ยต้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค้างนะครับ แต่ถ้าสมมุติมีแอปพลิเคชันบางตัวนะครับ ที่รันอยู่เบื้องหลัง มันจะมีการกินไฟ เป็นเรื่องปกติ ทุกคนจะดูว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ มันจะมีการโดดขึ้นไปบ้าง บางทีบางจังหวะมันจะโดดขึ้นไปบ้าง เพราะว่าสมมุติว่า Facebook ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ ไลน์ทำงานอยู่เบื้องหลัง เตรียมที่จะมีคนส่ง ไลน์มา พวกแอปพวกนี้มันจะรันอยู่เบื้องหลัง เตรียม เพราะฉะนั้นแอปพวกนี้จะมีการกินไฟบนบอร์ดอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ นิดๆหน่อยๆ บางทีทุกคนเออชาร์จแบตไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นเช้ามาเหลือ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบ อะไรเงี้ย แปลกใจนะ แปลว่าแอปที่รันอยู่เบื้องหลังอะทำงานหนัก หรือบางทีซอฟต์แวร์ก็กินไฟได้ ถ้าสมมติไม่หายก็ลองล้างเครื่องหาย หายแน่นอนครับการกินไฟ โอเค เห็นไหม มันวิ่งกระพริบกระพริบบ้าง แปลว่าแอปมันทำงานนะครับ มาถึง มาถึงการอธิบายว่า เฮ้ย ทำไมเราแบตเสื่อม แล้วเราไปเปลี่ยนแบต แล้วทำไมเครื่องถึงยังแบตหมดไวเหมือนก่อนเปลี่ยนเลย แปลว่านะครับ เลขตรงเนี้ย ในการที่เราเอ่อก่อนไปเปลี่ยนแบตเนี่ย เลขตรงเนี้ย มันมีการกินไฟตอนที่เครื่องอยู่ในโหมด standby mode แปลว่าแบตเตอรี่จริงๆแล้วไม่เสื่อม เราต้องเช็คดีๆนะ บางทีแบตเตอรี่ไม่เสื่อมแล้วเราไปเปลี่ยนแบตเข้ากับมีค่าเท่าเดิมว่าแบตเตอรี่หมดเร็วเหมือนเดิมนะ เพราะแบตเตอรี่ไม่เสื่อมบอร์ดมีปัญหานั่นเอง ในการตรวจเช็คช่างเขาจะตรวจเช็คแบบนี้ ต้องให้เครื่องหลับแล้วฝั่งนี้ไม่กินกระแสลักษณะนี้ นั่นคือไปเปลี่ยนแบตแล้วจะกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม แปลว่าเป็นที่แบตนั่นเองครับผม อ่ะ นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ บอร์ดไม่ร้อนเลย ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะ คราวนี้จะเปิดเครื่องเครื่องให้ดูแล้วว่าจากนะครับ สามสิบสองจุดสาม เดี๋ยวผมขออัดหน้าจออีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ไม่รู้ อ่ะ ขอผมอัดอีกทีหนึ่ง หน้าจอไว้ อ่ะ อัดไปแล้ว นะครับ นะครับ กดเลยนะ ปึ๊บ จอติด ดูนะ ดูการกินกระแสของเขานะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงไปด้วย โห โดดเลย นะครับ อ่า เปิดเครื่องมาเลย ดูนะครับ ขึ้นมานะครับ จาก สามสิบเอ็ด ขึ้นมาเป็น สามสิบห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงไว้อีก สามสิบหก คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราชาร์จไปด้วยเนี่ย บอร์ดเนี่ยจะร้อนไปถึงประมาณ สามสิบเก้า เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ปิดเสียงก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับผมที่นะครับ แบตเตอรี่จะเสื่อมไวเมื่อเราชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วย เพราะความร้อนนั่นเองครับผม ไม่ใช่อะไรเลยครับ ความร้อนครับ ความร้อนแบตเตอรี่พวกนี้เขากลัวความร้อนครับผม ถ้าร้อนเป็นเวลานานสะสมเป็นเวลานานแบตเตอรี่อายุจะสั้นลงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครห้ามไม่ได้ต้องใช้งานอย่างนี้ก็ใช้ไปเถอะครับ เพราะว่า ในการที่มันจะเสื่อมเนี่ยก็ประมาณ สอง ปี ถ้าแบบคนใช้งานหนักมากๆนะ ประมาณ สอง ปีถึงจะเสื่อมอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นแบตแท้นะ ก็ผ่านไปกับสองส่วนนะครับผมนะครับ เกี่ยวกับว่าเฮ้ยทำไมเราแบตเสื่อมเหมือนแบตเสื่อมแล้วทำไมไปเปลี่ยนแบตแล้วแบตหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็แปลว่าที่บอร์ดมันกินกระแสนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ เฮ้ยทำไมชาร์จไปนั่นไปแล้วทำไมแบตเสื่อมเร็วจัง เพราะว่าความร้อนนะครับที่มากระทบกับแบตเตอรี่เป็นเวลานานนั่นเองสะสมเป็นเวลานานแล้วก็ทำทุกวันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็วกว่าผิดปกตินะครับอ่ะมาถึงตอนนี้นะครับผมจะถอดชุดระบบนะครับตรวจเช็คออก เพื่อจะดูว่าเฮ้ยเวลาปิดเครื่องเนี่ยบอร์ดมันจะเย็นลงยังไงนะครับอ่ะผมถอดออกเลยนะ ถอดแล้วเห็นไหมเลขนี้ตัดไปแล้ว นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ อ่า มาถึง นี่เลยครับ ตอนนี้ จาก สามสิบห้า สามสิบหก เนี่ย มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็ทำไมเดี๋ยวทุกคนดูไปด้วยนะเพราะว่าหัวหน้าจอไปด้วยนะทำไมหัวถึงมาบอกเพราะว่าทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะเราต้องเจออยู่กับเครื่องมือถือเนี่ยหรือการชาร์จแบตเนี่ยทุกวันไม่ว่าโทรศัพท์จะเปลี่ยนไปอีกกี่รุ่นก็ตามนะครับหรือ iPad จะเปลี่ยนไปกี่รุ่นหรือ Samsung หรือ Android ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับ เปลี่ยนไปอีกร้อยพันรุ่นก็แล้วแต่การชาร์จไฟณตอนนี้เป็นลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็น Wireless Charge จะเป็นชาร์จ ยู เอส บี จะเป็นชาร์จ Type C จะเป็น Fast Charge นะครับการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่จะยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจ แล้วเวลาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือจะไปทำอะไรพอเราเข้าใจทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นอ่ะตอนนี้นะครับ บอร์ดเริ่มเย็น นะครับเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนรู้แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นยังไงติดตามกับสาระดีๆอย่างนี้ครับได้ผ่านเพจ HoukandBank ครับผมแล้วก็ฝาก YouTube Channel ด้วยครับ แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยครับผมพวกจะผลิตความรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ทุกคนใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นHoukandBank ไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ